กราบสบายดี สวัสดีครับ พี่น้องไทยลาวและพี่น้องต่างแดนทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับ ตอนนี้ก็คือตื่นเต้นเนาะ กำลังรอรับบ่าวลองเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็มาครั้งแรกที่ลาวนะครับ เดี๋ยวดูด้วยกันว่าเขาจะมาถูกทางไหมครับ ว่าแค่ให้GPS แล้วก็ <laughs> แต้มแผนที่ใส่กระดาษแล้วก็ส่งไปเนาะ ว่าจะมารับบ๊อบที่โรงเรียน จะมาถึงที่นี่ไหมครับ <laughs> รอดูครับทุกคน มันเป็นทางแยกเนาะ มันไกลมาก กว่าจะมาถึงที่นี่ก็ประมาณ 5-6 โลเนาะ จากทางใหญ่เข้ามาครับ จากทางหลวงเนาะ รอดู <laughs> แบบว่าผ่านมาก็แบบคุยในแชทในไลน์เนาะ เป็นเพื่อนกันในเฟซในไลน์ แล้วก็ตอนนี้ก็ตัวจริงเหมือนกับบ่าวเอนะครับ ที่ทุกคนเนาะ เดี๋ยวรอดูครับ มาแล้ว โอ้ มาถูกทางอีหลีครับ ว้าว เห็นตัวจริงแล้วนี่ <laughs> โอ้ เฮ้ย โอ้ สบายดี สบายดี ว้าว อ๋อ สิล้มเลยฮะ เออ สบายดี
โอ้ย
มาถูกทาง
คือไกลแท้
ก็ไกลแล้วเนาะ เฮ็ดได
โอ้ย เหยียบขี้งัวแล้ว
เมื่อยบ่
เอาครับ เดี๋ยวเข้าฮ่มก่อน ถามคนแบบเขา ขนมให้เขาสินะ
โดย เอ้า พาบ่าวลองกลับบ้าน เป็นโชเฟอร์แล้วบัดนี้ <laughs> ขับแกร็บ <laughs> แกร็บเมืองลาว <laughs> เคยขับแกร็บอยู่อุดร <laughs> มาขับแกร็บอยู่พี้ <laughs> ตอนนั้นกับบ่าวเอ <laughs> นั่นบ่าวเอก็มาส่งเลยดีเด้
บ่ครับ
แม่น
อ๋อ เพิ่นก็มาฮอดดี
แม่น
ผมโทรไปให้มื้อก่อนสิมานั่นแหละ เพิ่นก็รับ ทักไปแล้วเพิ่นก็บ่อ่าน ผมก็เลย เอ้า โอเค เอาเป็นว่ารู้จัก ผมก็ว่า เออ ผู้บอกว่าสิบอกอยู่แล้วติ ว่าสิมาก็ฝากมานะ
เติมน้ำมันนี่ น้ำมันใกล้สิหมดละ เอา เติมแล้วล่ะบ่ ยังติ 20,000 กีบ ใส่น้ำมันแล้วก็สิไปละ ไป <laughs> คือฟันไปดิ
โอ้
นึกว่าฮอดเฮือนละ
แห้งหมด มาฮอดแล้วครับ เออ ไม่เห็นพื้นที่จริง
พาบ่าวลองมาฮอดเฮือนเด้อทุกคน
สถานที่จริง
<laughs> ที่ผ่านมามีแต่
ครับ
ทักกันซื่อๆ แต่ว่าบ่ได้เห็นตัวจริง มาเห็นแล้ว
แม่นครับ
<laughs> ไกลบ่ เมื่อยอยู่ติ
ไกลเติบครับ ไกลเติบ จน
ยอม
ปวดดาก เพราะว่าขี่รถมอไซค์มา ขี่รถจักรมา เอาเว้ย
เมื่อยแฮง
ว่าจะเป็นสูตรค่าขิ้งเด่น
มาไวเนาะมากะทันหันมื้ออื่นก็สิกลับแล้วแม่นเนาะ
ครับแม่น
โดยแบบ
เพราะว่ามันมีเวลาหน่อย
เนาะมีเวียกเนาะ
คือมีเวลาหน่อยมีเวียก
โดย
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวโอกาสหน้าครับ
โดย
โอกาสหน้ามา
ก็มาฮู้ทางฮู้เฮือนก็โอเคอยู่เนาะมื้อหน้ามาก็มาโอเคง่ายดี
ครับ แม่นๆครับ เห็นทางแล้วบัดนี้ เห็นฟองแล้วเห็นทางแล้ว
เอาละพี่น้องกำลังกินข้าวเนาะตอนนี้ก็คือพาข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง ก็มีแขกสำคัญมาแต่ฝั่งพุ่นบู
อันนี้นี่คือลาบบ่ครับบ่หรือว่าเอิ้นอิหยังก่อน
แม่นก็สิเฮ็ดมัน เฮ็ดไว้ลาบแต่บ่มีอันนั้นมีดมีนั่นก็เลยว่าเฮ็ดใหญ่ <laughs> ซอย
เอามื้อนี้ก็
อันนี้นี่คือเป็นแกง
แกงใส่นั่น
แกงผักกาดใส่ซี้นหมูติ
เอามื้อนี้มีโอกาสดีเนาะบ่าวลองมายามฮอดบ้านฮอดเฮือนมันกำลังกินข้าวแลงนำกัน
เอาละครับ สบายดีครับ
เด้อ
นะครับ
โดย กินข้าวแลงนำกันเด้อ จั่งใดก็กินในรถเนาะเป็นกันเองเด้อ
ครับ
ได้ มาครั้งแรกเลยนี่
มาครั้งแรก
<laughs> ฝีมือบ่าวเหนือจั่งใด ซิม
อันนี้แซ่บหอมมันสิคือเครื่องยำนี่นะ ครับ หอมตะไคร้พร้อมหรือว่า
แกงอันนี้ดู
ได้
ครับ อันนี้แกงอีหยังบ่ครับ
แกง
แกงผักใส่เนื้อบ่
แม่น
หรือ
ใส่กระดูก
ก็คือประมาณแกงผักทั่วไปนี่เนาะครับเนาะ
โดย
อันนี้ผักกาดแม่นบ่ครับ
แม่น
ชิมสดน้ำร้อนๆ
ใส่ได้บ่
ครับ รสชาติพอดี
<laughs> พอดี
พอดี คือจัง เหมือนว่า ที่ว่าต้มจืดก็บ่แม่น
ต้มจาง
บ่แม่น บ่จางบ่จางพอดี
โดย
ครับ เพราะว่าเพื่อเติมนี่
โดย
เพื่อเติมน้ำปลาเพื่อเติมนี่
เอากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องทุกคนเนาะ
มา
กิน ขอตัวกินข้าวกัน โอเค นี่เมนูมื้อนี้ ลาบสุก แกงประมาณนี้เนาะพี่น้อง
ไปโรงเรียน ตั้งใจเรียน
บ่รอให้เงินเด็กๆ <laughs> ไปโรงเรียน พี่น้อง หลังจากที่เมื่อวานบ่าวลองก็มาพักที่บ้าน เช้านี้ก็ไปส่งบ่าวลองที่ท่ารถเนาะ แต่บ่าวลองก็เอามอเตอร์ไซค์มาครับ เดี๋ยวจะไปส่งเพิ่นครับ มานอนแค่คืนเดียวครับ เสียดายเนาะ เพราะว่าเวลาเพิ่นมีจำกัดเนาะพี่น้อง
ครับครับครับ
โดยใส่บ่มีหยังต้อนบ่มีหยังฝาก
<laughs> ครับครับขอบคุณหลายๆ
ไผมาก็มีแต่เอาวันถุงอันนี้ต้อน
ครับครับ อันนี้คือเฮ็ดเองหรือเปล่าครับ
แม่นซ่าน
แม่
อ๋อ
เอาใส่โทรศัพท์คักเด้
ถักเอง ใส่โทรศัพท์ใส่
เออ เออครับครับ
เอง
นี่ครับอันนี้ถือว่าเป็นของพื้นเมืองเลยป่ะครับเป็นของ
แม่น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 
พื้นเมืองของชนเผ่าเขาเลยเนาะ
พื้นเมือง เออ ครับครับ
แม่นแม่นมัน
ทุกคนชนเผ่าเขาจะใส่แบบ
ครับเดี๋ยวไปให้แม่เพิ่นเอาไปใส่หรือว่าผู้สาวเอาไปใส่เนี่ย
แม่นให้ผู้
เป็นที่ระลึกแหละ
โดย
ไทยนี่แหละไว้ให้
เราลองตอนเม
เด้อครับ
<laughs> สิกลับไป มาขอบใจกระเด็นมาครับ
เดี๋ยวเอาโอกาสหน้า มีเวลาครับจังสีแวะมาใหม่
แม่ถามว่ากลับบ้านแล้วบ่
ครับแม่นสิกลับบ้านเลยนี่
<laughs>
มื้อนี้ นี่ร้านสิกลับบ้านเลย ครับพูดแล้ว ข้ามไป อุดรพุ่นละฝั่งไทยเลยครับคือรถไฟเที่ยงย่านบ่ทันก็เลยฟ้าวแน่ จักหน่อย เดี๋ยวครับ
ช่วงเมือง
เอาเด้อครับเด้อครับสุขภาพแข็งแรง รักษาสุขภาพหนาว ห่มผ้าหนาๆนะครับเดี๋ยวแม่รอบหน้าจังเสี่ยวแนวอุ่นๆมาดอก
แม่ว่าอยู่นิดนึงเด้
มาหน่อยเดียวแล้วไปให้อยู่ก่อน
กะ อยากอยู่หลายมืออยู่แต่ว่าหากร้านหากมีเวียก
สิ มาเลยกัน
ต้องเฮ็ดเวียกครับมันก็เลยบ่ได้เลยลาหลายมือบ่ได้ ครับผมต้องใส่วันลา แบบ จำกัดนะครับ จำกัดเวลา
ไวมาก
เดี๋ยวเอาหยุดหลายๆมือโอกาสหน้าก็คือที่แบบมานี่เลย หลายมือนะครับเนาะ เอาครับกินข้าวต้มมานี่ไปเด้อครับเด้อครับสบายดีครับผม
เกี่ยมออกเดินทางได้บัดนี้ <laughs> ไปส่งทางนำ
มื้อหน้าพาผู้สาวมาเป้ถุงให้
เดี๋ยวไปให้เขาเฮ็ดพาสปอร์ต
เด้อ
เอา
ล่นเหรอ
ติดสิ
หลังจากที่บ่าวลองมาพักในคืนนึงเนาะ
ครับ
แล้วนี่ก็สิไปแล้วเนาะส่งทางบ่าวลองอยู่เมืองก่อนแต่ก็มีรถอยู่แต่ว่าอยากไปส่ง
แม่นครับครับครับผมขอบคุณหลายๆครับ
<laughs> แล้วก็ เลยแล้วก็ไปส่งบ่าวลองเนาะ
เดี๋ยวต้อนรับ ครับผม
ก็แบบเสียทีเนาะมาหน่อยหนึ่งก็สิไปละ
เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่
<laughs> โดยเอา
แบบหลายๆมือ
ใครเดินทางโชคดีเนาะปลอดภัยนะโอเคเอาไปนำกันเลยพี่น้อง
ครับผม ครับผม
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวกิน
มายามเด้อ
เมื่อหน้าเมื่อไหนก็
ก็ได้ไปฮอดกลางทางอย่าลืมโทรเช็ค
ครับ สบายดี
มีโอกาส
ได้ครับ
ค่อยพอกันใหม่
บอก
ได้ครับ เป็น ยาวแล้วบัดนี้ เอา
บ๊ายบาย
ไปเด้อ
ชอบผู้บ่าวมาให้แอนนี่เด้อแม่
ให้ไปเด้อ ให้ไปเด้อ
เด้อแม่เดินทางปลอดภัยนะเอาเด้อแม่
เดี๋ยวผม ถ่ายรูปร่วมน้ำเนี่ย เด้อน้องดาวเด้อ เดี๋ยวจังสิมาแวะเยี่ยมยามใหม่บ๊ายบาย
โดยเดินทางปลอดภัย
จ้ามีเวลาหน่อยพุ่นเว้ย
ເຕີມນ້ຳມັນແດ່ຈັກໜ້ອຍ ແລ້ວຊິກຽມບືນເລີຍ เต็มที่ <laughs> ไม่มีลิมิต ชีวิตเกินร้อย 20,000 ກີບ. <laughs> ນັບຍາກເນາະ ມັນຫຼາຍເກີນ.
แม่น
ໂອ້ ນັ້ນແປ້ງເດ້ນັ້ນ.
ฮะ
ແປ້ງບ້ານສົມພອນ.
โอ้ แป้งบ้านสมพรนี่ติครับ เบิ่งนี่
<laughs> ໂອ້ ມັນຈັ່ງເທ່ຕົວະ ຄືຝຣັ່ງດົງ.
เบิ่งนี่ โอ้ ผมลืมถ่ายไว้ตอนนั้น
ຄັກດີ
ตอนที่อันนั้นเนาะ
ມາສົ່ງຮອດປ້ຳນ້ຳມັນເດ້ນີ້ <laughs> ຈາກກັນທາງໃຜທາງມັນເດີ້.
เออ
<laughs> ໂຊກດີ.
ดีครับ
ໂຊກດີເດີ້ ເດີນທາງປອດໄພ.
ขอบคุณครับ
ໂດຍ ໂດຍ ຈັ່ງໃດກະເດີນທາງສະຫວັດດີພາບເນາະ ຮອດຈຸດໝາຍປາຍທາງ ໄປໂຊກດີ.
เก็บ
<laughs> ມື້ໜ້າມີໂອກາດມາໃໝ່ເດີ້.
ครับผม
ສຸດລາບເດີ້. <laughs> ງາມແລ້ວ ຫຼໍ່ແລ້ວ ຫຼໍ່ແລ້ວ ຢ້ານເມຍລືມຕິ.
บ่ มันขี้ฝุ่น
ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ມາສົ່ງບ່າວລອງທີ່ນີ້ແລ້ວ ແລ້ວກະບອບກໍຊິກັບເນາະ ບອບກໍຈະກັບໄປທາງໂຮງຮຽນ ແລ້ວກໍບ່າວລອງກໍຈະຂຶ້ນໄປອຸດົມໄຊພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈໃຫ້ບອບ ແລ້ວກໍຊ່ອງບ່າວລອງເນາະ.
อีสานพาเลาะครับผม
<laughs> ຊ່ອງບ່າວລອງອີສານພາເລາະວ່າຊັ້ນເນາະ. ຍັງກໍຝາກຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈໃຫ້ບອບຕໍ່ໄປເດີ້ຄັບ. ขอบคุณมากๆ ครับผม สำหรับทุกกำลังใจจากพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว และพี่น้องในต่างแดนทุกท่านเนาะ ให้ทุกคนโชคดี มั่งมีร่ำรวย ถูกหวยรวยเบอร์กับวันปีใหม่นะครับ ບາຍບາຍ. ອ້າວ ບໍ່ບາຍກໍໄດ້ວ່າ. <laughs> ອັນນີ້ລະຂອງແທ້.
ທາງປີເດ້ເນາະ.
ແມ່ນໆໆ.
ແມ່ນ ຍ້ອນຂຶ້ນນຳເມຍປາກແບງ.
ໂດຍ
ໄປครับ
ໂດຍ ບາຍ. ສະຫວັດດີ ສະຫວັດດີ.